สวัสดีครับ มาต่อกันตอนที่ ห้าสิบหกเลยนะครับ นานๆ ไปหาอะไรกินกันเถิดนะ เดี๋ยวข้าเลี้ยงเอง ออกมาแล้วเหรอ ข้า ถูกผู้อาวุโสเหลากักไว้นะครับ เขาสนใจในพลังของข้ามาก ไม่ใช่แค่นั้นนะ ผู้อาวุโสเหลายังมองเจ้าเป็นเพชรเม็ดงามด้วย เล่นเอาซักข้ากระจอกไปเลย เป็นนักวางกลยุทธ์โดยกำเนิดจริงๆ ผู้อาวุโสเหลา ปลื้มวีหาวใหญ่เลย พวกเจ้าน่าจะได้เห็นตอนที่เขารู้ว่าการต่อสู้ถูกควบคุมด้วยสปิริตของวีหาว ตานี่เป็นประกายเชียว ถ้าวีหาวเป็นแม่งัว ผู้อาวุโสก็คงเป็นพ่องัวที่หลง จนโนหัวไม่ขึ้น ก็จริงนะ พลังของวีหาวสุดยอดมาก เราประทับใจใน สิ่งที่เจ้าทำมาก ที่เราชนะ ในการต่อสู้ฟรีฟอร์ออนมาได้ ก็เพราะพลังของเจ้านั่นแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะท่านปกป้องข้า ถ้าไม่ใช่เพราะท่านปกป้องข้า เราเองก็คงเอาตัวไม่รอดหรอกครับ พอเลย พวกเจ้าสองคน หยุดพูดได้แล้ว เราเป็นพี่น้องกันไม่ต้องมามัวเสียเวลาคุยเรื่องแบบนี้หรอกนะ ฟังข้านะ เราจะได้เป็นเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ครุ่นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก เราจะต้องทำตามฉบับของรุ่นแรก เพราะงั้น เรามาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีนะครับ ตั้งแต่ใหญ่ไปเล็กเลย ทุกคนเรามาพยายามกันด้วยกันนะ ทุกคนเห็นด้วยกับข้อเสนอของชูชูฉานเชอ แต่เจตนาที่แท้จริงของเขาคือ นี่น่ะคือหนทางที่ข้าจะได้อยู่กับนานๆ ได้เป็นพี่ชายน้องสาวก็ยังดี ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสสุดคือเป่ยเป่ย เรียกข้าว่าพี่ใหญ่ พี่รองคือเหอไก่ตู ยินดีที่ได้รู้จักนะ ข้าคือเบอร์สาม เหมือนกับผู้ก่อตั้งถังซาน ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคือศิษย์พี่สี่ ก็แค่อันดับเท่านั้นไม่เห็นเกี่ยวกันหรอกนะ เซียวเซียวเป็นศิษย์พี่สี่ วีหยาเป็นศิษย์พี่ห้า เรียกข้าว่าศิษย์พี่สี่ คนที่เจ็ดคือหวังตง ไม่นึกเลยว่าข้าจะแก่สุดในสามคน ฝันไปเถอะ ข้าไม่มีวันเรียกเจ้าแบบนั้นหรอก ถ้าพวกเจ้าเข้านิกายถังทั้งหมดจะมีความหมายกว่านี้ เราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะ ไปคุยกับศิษย์น้องสี่ก่อนสิ ศิษย์พี่ใหญ่เป่ย ข้าอยากจะเข้าร่วมนิกายถังด้วยได้ไหม ศิษย์น้องเอ๋อมีความสามารถสูงยอดไปเลย ได้แน่นอนไม่มีปัญหา ข้าจะพาเจ้าไปหาผู้นำนิกายเดี๋ยวนี้แหละ ไปหาอาจารย์เสี่ยวหยาฮั่นเหรอ เราไปด้วย โรงเรียนเช็คบ้านน้ำชาแดง เปยๆทุกคนมากันหมดเลยนี่นา ไม่เจอกันนานเลยนะครับ อาจารย์เสี่ยวหยา เอ๊ะ นี่คือยินดีต้อนรับสู่บ้านชาแดงนะจ๊ะทุกคน จากนี้ไปข้าจะมาดูแลที่นี่ทุกวันหลังเลิกเรียนนะ อาจารย์เสี่ยวหยาทำงานที่นี่ โอ้ สวัสดีครับ นี่คือผู้นำนิกายถังสินะครับ อาจารย์เสี่ยวหยาแต่งตัวน่ารักมาก เมดเสี่ยวหยาของข้าน่ารักที่สุด นานๆ อย่าทำแบบนี้ตอนเราอยู่นอกหอสิ ช่วยไม่ได้นี่นา ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาเจออะไรอะไรน่ารักน่ะ นี่เกินไปแล้วน่ารัก จนข้าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว ศิษย์พี่สามท่านน่าจะทำตัวปกติหน่อยนะ ทุกๆคนเชิญนั่งลง แล้วพี่เป่ยไปไหนล่ะ ทำไมท่านถึงได้มาเริ่มทำงานที่นี่เหรอครับ ในฐานะผู้นำข้าต้องรักษาเครดิตของนิกายเอาไว้ และการทำงานที่นี่คือก็สนุกดี ใช่แล้ว ท่านผู้นำเท่สุดๆ ดูเหมือนอาจารย์จะมีเรื่องลำบากที่เราไม่รู้สินะ มีใครอยากทานอะไรหน่อยไหม อู้ ดูเปื่อยๆสิ เท่ชะมัด ข้าล่ะอยากเป็นแบบเขาจัง เหมาะดีนะ ศิษย์พี่ใหญ่ดูดีจังเลย นี่คือของหวานใหม่ของข้า ขอมอบให้พวกเจ้าไม่ต้องอายหรอกนะ ลองชิมดูล่ะ นี่มันปรินเซสโคนกับกิฟฟอร์กิฟฟอเรสที่ฮิตสุดๆเลยนี่นะ ว้าว ข้าอยากลองมานานแล้ว ข้าก็ด้วย แต่ติดที่ข้าไม่มีเงิน รสชาตินี่มันยอดไปเลย เยี่ยม อร่อยจัง เจ้าจะกินทำไมหวางตง มันเป็นของผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เจ้าว่ายังไงนะ หัววียาว ท่านก็จะมาที่นี่ด้วยเหรอครับ ศิษย์พี่ใหญ่ หรือว่าเพราะอาจารย์เสี่ยวหยา ข้าก็แค่อยากแต่งชุดนี่นะ ข้าก็มาทำมาหาเงินไว้ใช้เหมือนกันนั่นแหละ ถึงเจ้าจะไม่พูดข้าก็รู้ เพราะเจ้าหวงข้า เจ้าถึงได้มากับข้า แต่ว่า แน่นอนว่ามีเจตนาอื่นอยู่ด้วย ใครจะไม่อยากใช้เวลาร่วมกับแฟนตัวเองนะ อย่าไปสอนอะไร อย่าไปสอนอะไรไม่ดีให้เด็กๆสิ พอได้แล้วเป่ยๆ ตาข้าจะบอดอยู่แล้ว ทำไมไม่มองออกไปข้างนอกหน้าต่างล่ะ เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เลิกจู๋จีกันสักที วันนี้เกิดเรื่องใหญ่จริงๆ ไม่นึกเลยว่าพวกเจ้าจะมาพร้อมกันเจ็ดคนแบบนี้ มาฉลองกันดีกว่า นี่เป็นก้าวสำคัญสู่การเป็นนักเรียนเฉพาะนะ อย่างที่การฟื้นฟูนิกายถังก็ใกล้เข้ามาแล้วสิ ดีใจจังเลย มีอีกเรื่องหนึ่ง เหอไก้ตู่ต้องการเข้าร่วมนิกายเราด้วย ข้าเองครับ ท่านผู้นำ ข้าอยากเข้าร่วมด้วยครับ แล้วต้องทำยังไงถึงจะเข้าได้ล่ะ เป็นเรื่องที่แน่นอน เมื่อก่อนนิกายถังมั่งคั่งมาก จึงต้องคัดเลือกสมาชิกอย่างถี่ถ้วน แน่นอนว่าต้องมีบททดสอบก่อนเข้านิกาย ขั้นแรก ต้องฝึกรับเจ็บปวดความต้องฝึกรับความเจ็บปวดโดยถูกโบยร้อยครั้ง ขั้นที่สองเพื่อพิสูจน์ความกล้าต้องใส่กางเกงในวิ่งรอบโรงเรียน ถ้าทำไม่ได้เมื่อไหร่ ถึงจะได้เข้านิกาย นี่มันจะยากเกินไปไหม เข้านิกายน่ะ จริงเหรอ งั้นเจ้าก็ไปทำเดี๋ยวนี้เลยสิ ขอโทษครับท่านผู้นำ ขอโทษนะศิษย์พี่เอ๋อ ข้าแค่ล้อเล่นเฉยๆน่ะ ศิษย์เอ๋อ นิกายถังตอนนี้ไม่ใช่อย่างที่มันควรจะเป็น มีสมาชิกแค่นิดเดียวเท่านั้น หากเจ้าคิดจะเข้าร่วม ก็ไม่มีบททดสอบอะไรหรอก เจ้าแค่ช่วยต้องช่วยฟื้นฟูนิกายเราให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง ในฐานะผู้นำข้ายินดีต้อนรับเจ้า ตอนนี้เจ้าก็เป็นสมาชิกของนิกายถังแล้ว ครับ ผู้นำนี่สุขุมมาก ทุกคนเรามาพยายามด้วยกันนะ เอาละมากล่าวคำปฏิญาณของนิกายถังกันเถอะ เราคือนิกายถังเกิดมาเพื่อ ไม่เหมือนใคร ฟื้นฟูนิกายถังพยายามเข้า ฮุเล่ฮุเล่ ทุกคนเหนื่อยกับการสอบมามาก ขอให้อร่อยกับมื้อนี้นะ ข้าไปก่อนละ ช่วงนี้ยุ่งๆด้วย ศิษย์น้องสามเจ้ายังไม่ได้ร่วมนิกายเลยนะ ตะโกนทำไม ข้าไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย เดี๋ยวศิษย์พี่สี่นางก็ ตอนนี้ต้องเรียกศิษย์พี่รองแล้วสินะ ข้าก็กินหมูได้ทั้งตัวเลย ชู่ฉานเธอไปสลับที่กับเสี่ยวเสี่ยวซะ ถ้างั้นน้องเล็กสุดไปเอาชามาสิ ว่าไงนะศิษย์พี่ ดูสิ หมอนี่มันแกล้งข้า ให้คนชื่อชูทำสิ ได้ครับ ข้าจะเชื่อฟังศิษย์น้องสิ หลังจากทานอาหารเสร็จ ไข่ตู่บอกให้วีหาวรอก่อน ข้าอยากคุยกับเจ้าแบบส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะ มีอะไรเหรอครับ ทำไมความรู้สึกแตกต่างจากทุกทีนะ ข้าอิจฉาความอัจฉริยะของเจ้าจริงๆนะวีหาว ถ้าข้ามีพลังแบบเจ้าข้าคงทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่สูญเสียไปได้ ท่านพูดอะไรนะครับพี่เหอ เจ้ารู้ไหมว่าสาขาสปิริตเวปอนเรามีแผน ตอนแรกอาจารย์ตั้งใจจะฝึกฝนข้า แต่เพราะเจ้ามีความสามารถมากกว่า เมื่อ เมื่อคืนเขาบอกข้าว่าจากนี้ไปเจ้าจะเป็นศิษย์เอก และให้ข้าคอยสนับสนุนเจ้าและย้ายข้าไปอยู่คลังอาวุธ ศิษย์พี่เหอข้าฟังให้ดีนะหวียาว ถ้าเป็นคนอื่นข้าไม่ยอมแน่ แต่นี่เพราะเป็นเจ้า ไม่ใช่แค่ไม่โกรธแต่ข้ายังยินดีกับเจ้าด้วย ตั้งแต่ตอนแรกที่ข้าเจอกับเจ้าข้าตัดสินใจแล้วว่าเจ้าคือศิษย์น้องของข้า ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุนเจ้า ข้าแค่หวังว่าในอนาคตเจ้าจะช่วยข้าสักครั้ง เจ้าจะทำให้ข้าได้ไหม พูดมาเลยครับศิษย์พี่ ความจริงคือ แม้แต่อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องในอดีตของข้า ข้าไม่อยากเล่า ไม่อยากให้เขาต้องมาปวดหัว ด้วย ข้าเก็บความเจ็บปวดนี้มาหลายปี คืนนี้ข้าจะพูดมันออกมา ข้าคือหลานชายขององค์ราชา ข้าเป็นคนของ ราชวงศ์สุริยันจันทรา พ่อของข้าคือจักรพรรดิองค์ก่อน ตอนนั้น คืนนั้นข้าคุยกับเหอไก่ตู่จนดึก เหอไก่ตู่ได้เล่าถึงตัวตนที่แท้จริงให้ฟังและเหตุผลที่เขาต้องล้างแค้น วียาไม่ได้ติดใจเรื่องสถานภาพของเขา เขาได้บอกแผนการล้างแค้นของตัวเองออกไป ทั้งสองตัดสินใจเก็บความแค้นไว้ลึกๆและพยายามแข็งแกร่งขึ้น ศิษย์น้องมาพยายามด้วยกันนะ แก้แค้นสิบปีก็ยังไม่สายครับ ในคืนนี้ทั้งสองได้กลายเป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน เซียวยา น่าจะออกมาได้แล้วนะ ก็รอไปส่งนางที่หออยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ออกมาเองแหละ คุยกับข้าก่อนสิ ช่วยข้าคิดแผนลากนานๆเข้านิกายต่างหน่อยสิ เปยเปย ทุกๆคน เติบโตกันเร็วมาก มีแต่ข้าเท่านั้น ท่านพ่อท่านแม่ ที่ไม่ไปไหนและอยู่ข้างหลังแบบนี้ ข้าจะทำยังไง ข้าจะล้างแค้นให้ท่านได้ยังไง ก็จบกันไปแล้วครับ ตอนที่ ห้าสิบหก นะครับ แล้วเจอกันใหม่